อ้าวเท้าก่อน ออกเนื้อตอนนี้แหละ
ลื่นแล้วโอเค
ตายคือตายสวยสวยไม่ชอบขา
ล้าจริงเหรอวะ นี่ยังไม่เองไปทำอะไรมาก่อนมะเนี่ย ไปยกไปซ้อมอะไรตอนเย็นหรืออะไรหรือเปล่า
ตอนเย็น เมื่อกี้ไปเขียนหนังสือมา ไปจดข้อสอบ
ใช้อะไรออกกำลังอะไรหรือเปล่า
อ๋อออกกำลังเหรอพี่
เออ แขนน่ะข้างที่ถือดาบ มันผิดปกติหรือเปล่า หรือไม่ระดับที่มันก็สูงขึ้นแค่นั้นแหละ
มีให้ขวดมึงก็ เอาเนี่ยไอ้ขวดน้ำ 1.5 ลิตรอะ
ตอบคณิตการกิน
ถ้าเจอตองคณิตศาสตร์ตอง ฟิสิกส์ผ่าน
ไป
ชีวะ
พี่อ่านเอาแรง
ครับ
ๆเอาเคมีหรือฟิสิกส์ให้หนูนะ รอไว้ก่อน เอาคืนไหม
เฮ้ย เดี๋ยวนะผลิตปัจจุบันก่อน
ไอ้เก่าอ่ะเหรอ
เทียบติดกระดาษ เป็นกระดาษเป็นหน้าปก
อีกแล้ว เนี่ยที่ว่าขยับขา ขยับขามากไปเป็นนี้อ้าว
ถ้าเด็กมาเด้ง
พอดีพอดีเห็นไหมที่คุณ
ไปด้วย
ดีไหม ดาบอยู่ ปะปะปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค